คนดูไม่คนดูลิเกรู้อะไรมึงพูดผิด
ข้านำมาให้แล้ว
หากแม้เป็นเช่นนั้น
น้องนุ่นมาแล้ว
เจ้าเติ้ล สับเปลี่ยนเครื่องราชบรรณาการ
เดี๋ยว ไอ้พวกสองตัวนั้นมึงใช้อะไรไม่ได้เลยเหรอ
นี่
ทั้งเมืองเป็นกูคนเดียว
คือทหารสองตัวหลัก
ฮะ
สองตัวหลัก
เล่นเป็นหลัก
นั่งเป็นหลัก
ถ้าตัวเท่ากูไม่ทำหาอะไรเลยเว้ยอีกตัวหนึ่งไม่มีไว้เหล็กด้วย
ทำไมล่ะ
เอางี้ก้าหม่อมเอา ไอ้ตัวนี้ไป เอาเครื่อง
ราชบรรณาการขึ้นมา
ราชบรรณาการมาไป
อย่ามาโดนตัวกู
ก็พูดดีๆก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็เดินขึ้นไปเฉยๆก็ได้
มึงไม่ใช่คนบ้านเดียวกับกู
ก็แค่จับแค่นี้จับ ไม่เอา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 ตายไปไม่คุ้ม
อะไรเนี่ยเอาตาเติ้ล
อย่ามายุ่งกับกู
จ้ะเชิญจ้ะ
นำตัวเขาลงไป
ไปที่เดินไปดิ
ไปทางไหนอ่ะ
นะ ทางนู้น ทางนู้นนู่น อย่าอย่างนี้
กูคิดว่ามือ
มือกูอยู่นี่
ขอบใจมาก
ไม่เป็นไร พอแล้วปล่อยดิ
โดนอีกแล้วเนี่ย
ไอ้ตั้น
ฮะ
นำเครื่องราชบรรณาการขึ้นไป
ไอ้เจ้าส้นตีนเนี่ยใช้เก่งเหลือเกิน เป็นเครื่องบรรณาการ มึงอ่ะ
นู่น
เชิญเข้าไป
อย่าบัง
ข้าไม่คิดเลยว่า กษัตริย์พินทุมาศเยี่ยงท่าน จะใช้สตรีมาเป็นเครื่องราชบรรณาการเอาเถิดเมื่อท่านเสนอข้าจะสนอง บัดนี้เครื่องราชบรรณาการเป็นสมบัติของข้าเพราะฉะนั้นชีวิตนางเป็นของข้าข้าจะเด็ดหัวนางต่อหน้าท่าน สุรวดี สุรวดี
ได้แค่มอง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ มองเธอเดินจาก
ตัวเองมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอกันอีกเนี่ย
เขาบังคับตัวเองมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้บังคับ
แล้วตัวเองมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ก็จริงๆแล้วนะมีความจริงบางอย่างที่สุรวดียังไม่ได้บอกเธอไง
หรองั้นตัวเองบอกเขาหน่อยได้ไหม
โอ้โหตัวเองพูดตัวเอง
อะไร
สภาพไม่น่าพูดตัวเองเลย
บูลลี่บูลลี่
จริงๆแล้วตัวรู้ไหม ว่าเขาอะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
เขาอยากรู้มากเลยว่าตัวมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ตัวเองไปรับรางวัลก่อนไหม
สายตามันอาฆาตว่ะ
ตัวเองไปรับรางวัลก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ทีเวลาให้รางวัลคนอื่นเดินมาก็นิ่งดีนะ ไม่ขยับขยื่นกันเลย
ขอบคุณครับขอบคุณพี่นะครับขอบคุณด้อมคู่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คุณน้องพูดด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้น้องโน่มารับรางวัลก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสำหรับกำลังใจที่มอบให้กับ น้องนุ่นกับน้องนุนะครับ
ขอบคุณครับ
แม่แม่ แล้วแม่แม่มาอยู่นี่ได้ยังไงอ่ะ
แต่จริงแล้ว
ต้นนี้ดิ
ไอ้ต้นมึงไปยืนคุมไว้เลย เก็บอาการด้วย แม่แม่ แล้วแม่แม่มาอยู่ที่นี่ไงอ่ะ
พ่อพ่อ
พ่อเลย
โอ้โห คุณจะอยากที่ฟังอะไรครับ
เมื่อกี้เรียกเขาว่าอะไรนะ
พ่อพ่อ คือว่าที่เขามาอยู่ที่นี่เขามีความจริงบางอย่างที่อยากจะบอกเหมือนกันแต่ว่ายังไม่กล้าบอกแล้วก็ไม่มีโอกาสด้วย ไม่คิดว่า
โอ้ย โมโห
ตาเติ้ลโดนแล้ว
ขออภัยด้วยครับผม
ความจริงสิ่งใดเนี่ยที่บอกหน่อยได้ไหม
คือจริงๆแล้วสุรวดีเนี่ย เป็นพระคณิษฐา ของเจ้าพี่พินทุมาศแห่งเมืองมาบรรเรจ้ะ
จะเป็นพระธิดามั่นมาเลยเหรอ
ใช่
โอ้แล้วทำไมไม่บอกเขาว่า
เขาอีกแล้ว
ตาเติ้ลโดนอีกแล้ว
เดี๋ยวกลับมา
คุมไว้ แล้วทำไมไม่บอกเขา
ก็ไม่กล้าบอกแล้วก็ไม่คิดว่าเราจะได้เจอกันอีกด้วย
แกล้งตาเติ้ลแล้วด้วยเอาแล้วเอาแล้วเอาอีกแล้ว
เขาก็มีความจริงจะบอกตัวเองเหมือนกัน
ความจริงอะไรอ่ะ
ตัวเอง ว่าถูก ตัวเอง เหมือนเขี้ยวเนี่ย มันเขี้ยว
เหี้ยเหมือนเขี้ยวเก่งแท้
มันเกี้ยวเข่งแท้
ความจริงแล้วพี่เหมวัตก็เป็นราชบุตรแห่งแผ่นดินลุ่มแม่น้ำสารวินเหมือนกัน แต่ไม่กล้าบอกกลัวทำตัวยาก
แล้ว
งั้นเราหายกันนะ
หายกันเรื่องนี้เอาไว้ก่อนเถอะแต่ว่าทั้งสองแผ่นดิน กำลัง
เมื่อมาเจอเจ้าที่นี่ก็ดีแล้ว หากแม้พี่เจอเจ้า ชนวนเหตุของสงคราม จะต้องจบลง สุรวดีข้าจะถามเจ้าว่าเจ้ายังรักข้าเหมือนเดิมหรือไม่
ยังรักสิ
หากแม้เจ้ารักข้าเหมือนเดิมข้าจะให้เจ้าไปอยู่ลุ่มแม่น้ำสารวินกับข้าจะไปไหม
จริงเหรอเบคะ
จริง
ถ้าพระองค์ท่านทำได้ผมฉันก็ไปด้วยเบคะ
งั้นพี่จะไปขอกับพินทุมา ให้เขายอมยกเจ้าให้แต่งงานกับพี่
ลองดูนะเบคะ
กราบบาทองค์ท่านพินทุมา บัดนี้ข้าพเจ้ามีความจริงจะแจ้งให้ท่านได้ทราบ ด้วยหัสเดิมแล้ว เมื่อยามที่อยู่ยังสำนักดาบ ข้าพเจ้ากับสุรวดีเราเป็นคนรักกัน ต่างไม่รู้ทาอันดรศักดิ์ที่แท้จริง
ดับ
แต่ถ้าหากแม้นบัดนี้ รู้ความจริง และรู้ทาอันดรศักดิ์ที่แท้จริงแล้ว ข้าเหมวัตกับสุรวดีจะเป็นโซ่ทองคล้องระหว่างสองแผ่นดิน ให้เป็นสุวรรณปัตตภีเดียวกัน ขอเพียงท่าน ยกสุรวดีให้ไปอยู่กับข้า ยังลุ่มแม่น้ำสารวินได้หรือไม่
ความรักมันเป็นสิ่งสวยงาม มาดเมนเจ้า รักน้องสาวเราด้วยใจจริง และเจ้าทั้งสอง จะทำให้บ้านเมือง ของข้าพเจ้าและกับท่าน ไม่มีสงครามต่อกัน ข้าก็พร้อม ที่จะยกสุรัตน์วดี ให้เจ้าดูแล
ขอพระทัยพระเจ้าฝ่าบาท
แต่ที่สำคัญ สุรัตน์วดี
เพคะ
มีพี่ชายสองคน ข้าพเจ้าไม่ได้ติดใจอะไร ให้เจ้าไปคุยกับเมฆพัดเถิด ว่าจะเป็นเช่นไร
เห็นไหมว่า เจ้าพี่พินทุมาศน่ะ เขาเป็นคนใจเย็น แต่ว่า พี่ชายของสุรวดีเนี่ยมีสองคน เจ้าพี่เมฆพัด
เดี๋ยวไปขอ
ท่านกล้า
กับเจ้าพี่ไปขอเจ้าพี่
และพาเจ้าพี่เมฆพัดไปได้ ทุกอย่างจะสวยงามอย่างที่เราหวังเอาไว้
งั้นพี่จะเข้าไปขอ กับเมฆพัดเขา
เชิญเถิดเบคะ
ไปขอเจ้าพี่ตอนนี้
ข้าพเจ้า เหมวัต ขอกราบบาท แม่กระเพาะ บัดนี้ ข้า มีความรักต่อน้องสาวท่าน อยากจะให้สองแผ่นดินเป็นสุวรรณปัตตภีเดียวกัน ขอให้ความแค้นในใจของท่าน ลดละ และจบสิ้นลงได้หรือไม่
เหมวัต มึงนี่มันหน้าไม่อาย มาขอโทษกู ลองสลับจุดยืนกันดูไหมล่ะ จากมึงมาเป็นกู จากกูไปเป็นมึง และถ้ากูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงตาย แล้วมึงมาขอโทษกูอย่างนี้ เป็นมึงมึงจะยกโทษให้ไหมวะ ไอ้10 นิ้วของมึงที่ก้มกราบกู มึงไม่ได้สำนึกผิด แต่มันเป็นเพราะชายกระโปรงของน้องกูต่างหาก
เจ้าพี่
อ๋อแถวบ้านกูเรียกนะ เขาเรียกว่าไอ้หน้าตัวเมีย ศักดิ์ศรีมึงอยู่ตรงไหน ความเป็นลูกผู้ชายของมึงน่ะมีหรือเปล่า เพียงเพราะผู้หญิงคนเดียว ทำให้มึงมาก้มกราบตีนกูได้ ฟังไว้ดีนะ พื้นแผ่นดินม่านมันเดเลกับลูกน้ำสารวิน ต้องเป็นศัตรูกันตลอดไป พวกกู ไม่มีวันญาติดีกับพวกมึง
เจ้าพี่
มึงก็พังไป
เอาแล้วไฟแล้วไฟแล้ว
เอาสิ เหมวัต บ้านย่อมมีกฎบ้าน เมืองย่อมมีกฎเมือง กูก็มีกฎของกูเช่นกัน ไม่ว่าใครหน้าไหนที่มันทำร้ายพ่อแม่กู กฎของกูคือกูต้องฆ่ามันทั้งหมด กูอยากจะรู้นะ กฎเกณฑ์ในการใช้ชีวิตของมึงคืออะไร หรือว่าทำผิดต่อคนอื่น แล้วมาก้มกราบตีนเขาเพื่อเป็นการขอโทษ แบบนี้เนี่ย พ่อแม่มึง มันน่าไม่อาย
ขอเถอะนะ
มึงพูดถูก บัดนี้กูยก10 นิ้ว ไปกราบเท้าขอโทษมึง เป็นเพราะชายกระโปรงของน้องมึง ใช่ แต่มึงได้สังวรตัวบ้างหรือเปล่า ว่าที่มึงมายืนปากกล้าด่ากู ไม่เพราะชายกระโปรงของน้องมึงเหรอ
เอาสิวะ ถ้าทนไม่ไหว ก็ฆ่ากู หรือว่ามึงไม่กล้าฆ่ากู เพราะมึงกลัวน้องสาวกูจะไม่รักมึง อ๋อ มึงคิดผิดไป ถึงวันนี้มึงฆ่ากูตาย น้องสาวกู มันก็เอามึงทำผัวอยู่ดีนั่นแหละ
หยุดนะ
หยุดพูดไปเลยสุรวดี ใจเจ้ามันคิดสิ่งใด ลืมไปแล้วมั้ง ว่าพ่อแม่มัน เป็นคนฆ่าแม่เรา
เจ้าพี่เพคะ ถ้าหากว่ายังเป็นแบบนี้อยู่ ทั้งสองแผ่นดิน จะไม่จบสิ้นสักที
สุรวดี
ผมจึงขอร้องเถอะ
เจ้าไม่ต้องมาขอ
ให้มันจบสิ้นกันเถิดเพคะ
พี่ทนเห็นหน้ามันไม่ได้ พี่ต้องทนเห็นหน้าเหมวัตอยู่ในครอบครัวของเรา มันเปรียบเสมือนพี่เห็นหน้าแม่ แล้วพ่อมัน ฆ่าแม่เรานะสุรวดี ฟังไว้ให้ดีนะ ไม่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติใดๆ มารมันดาเร ลุ่มน้ำสารวิน ต้องเป็นศัตรูกันตลอดไป กูไม่มีวันญาติดี กับพวกมึง
ป้าก็ไม่ให้แล้วล่ะ
สงครามมันได้จบลงแล้ว แล้วกูเป็นผู้ชนะ ประดุจเป็นนาย ถ้าเป็นโคหรือกระบือ ก็เป็นดังเช่นส่วนหัว มึงนั้นมันเป็นเช่นส่วนหาง นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป กูจะพาสุรวดีไปอยู่ลุ่มแม่น้ำสารวิน โดยไม่แคร์คนเยี่ยงมึง เพราะกูเป็นหัว กูยังไม่สาย มึงมันเป็นแค่หาง อย่าเสือกกระดิกทุกคนจับ
ไอ้เหมวัต กูจะฆ่ามึง
หยุดนะ
บอกไม่ยัก
เจ้ารู้หรือไม่ การกระทำที่เจ้า ได้ทำอยู่วันนี้ และวาจา ที่เจ้าหมิ่นเกียรติ เหมวัต เจ้าใช้สติปัญญาคิดและไต่ตอง อย่าใช้อารมณ์และโทสะนำทาง ความรักของน้องเรา จะทำให้บ้านเมืองม่านมันดาเลและลุ่มน้ำสารวิน เป็นผืนแผ่นดินเดียวกัน ศึกสงคราม กำลังจะสงบลง ไฟมันกำลังจะมอด แต่เจ้า จะให้ไฟนี้ปะทุขึ้นมาอีกครั้ง เจ้าอยากเห็นสงครามเกิดขึ้นอีกหรือ สิ่งมารดาไปแล้ว เจ้าเสียใจไม่พอได้ไร ศึ ในภายภาคหน้าถ้าเกิดขึ้น ก็ต้องมีคนล้มตาย คนที่ตายอาจจะเป็นเจ้า หรืออาจจะเป็นพี่ หรือไม่ก็เป็นพ่อ เจ้าอยากเห็นหรือ จงหยุดการกระทำนี้เถิด และยอมรับในความรักของน้องเราเถิดนะ
ท่านพี่ ที่พูดมาทั้งหมด กลัวตายอย่างนั้นเหรอ ฟังไว้ให้ดีนะ ในชาตินี้เราสิ้นไปแล้ว เราเสียแม่ไปแล้ว แม่กพัดไม่มีวันยอม ถึงวันนี้ศึกสงครามมันจะเกิดขึ้น ก็หม่อมฉันจะไม่ยอมรับรัก เพราะก็หม่อมฉันถือว่า ก็หม่อมฉันต้องล้างแค้นให้กับเสด็จแม่ ท่านพี่ฟังไว้ให้ดีนะ ถ้าท่านพี่ใจสับ ก็ถอยทางไป ถ้าศึกสงครามมันจะเกิดขึ้น เอาสิ แม่กพัดเนี่ย จะยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างจะสู้ด้วยตัวเองถึงไม่มีใครเอาด้วยก็ตาม
ได้ ในเมื่อคำพูดพี่ไม่มีความหมาย ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้ามีความสามารถมากพอ ดาบเล่มนั้น ถ้าเจ้าเอาชีวิตเหมวัต วันใดที่เหมวัตตายแล้วล่ะก็ ศพพี่ มึงก็ไม่ต้องมาเผา
พูดง่ายแต่มันฟังยาก เอาสิวะ ทั้งพี่และน้องกูเป็นอะไรกันไปหมด หรือไม่ได้หรอกมั้ง ว่าแม่ต้องตายเพราะใครเอาเถอะ บ้านย่อมมีกฎบ้านเมืองย่อมมีกฎเมืองกูก็มีกฎของกูเช่นกันใครหน้าไหนที่มันทำร้ายแม่กู กูจะฆ่ามันทั้งหมด
ย้อนกลับมาทางด้านเนเมียลสุรศรี รับบทบาทโดย